ไปแล้วกินสามได้สองไปล้ำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก ครับท่านผู้ชมได้กินสักทีปล่อยเบสตัวหนึ่งโอ้โหใหญ่คู่เลย ไม่ได้นับเลยว่ากี่ตัว แจมเลยแม่ท้อถือว่าเยี่ยม แจมเลยโอเค ลูกปลาไอ้ฮะ มึงบอดอีกแล้วนะ ไม่หลับแล้ว
คำเตือนรายการนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับทีมงานนนท์กระชังแตกแดกไม่เลิกครับ วันนี้เราก็มากันที่อ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะครับวันนี้เรามาพักผ่อนกัน แต่ว่าทริปนี้เราจะมาหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับผมเราไม่ได้มาอยู่กันยาวๆเพราะว่าทริปนี้เราจะเลื่อนไปกันเรื่อยๆเราจะไปตกปลาหลายๆอ่างทริปนี้เรามาที่แม่ท้อก่อน แล้วเราจะไปตกปลากายกันต่อแล้วเราก็จะไปตกปลานิลกันต่อเราจะไปถึงสามอ่างนะครับทริปนี้ของเรา ก็ทริปนี้เราอยู่แม่ท้อหนึ่งวันกับหนึ่งคืนก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปอ่างอีกอ่างหนึ่ง มาดูกันว่าทริปที่เราจะไปแต่ละอ่างแต่ละอ่างเราจะได้ปลากันแค่ไหนโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยกับทีมงานนนท์กระชังแตกแดกไม่เลิกนะครับผมโอเคครับผม ไงเบส เย็นแล้ว นิ่งอยู่เลย ว่านะคืนนี้ยังไงเราต้องต้องให้ได้ตัวให้ได้นะทริปนี้เราจะไม่ยอมใช่ไหมเบส เราจะต้องตกให้ได้ละปะ แต่ตั้งแต่เช้ายันเย็น ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือพายุลม ที่เนี่ย ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคืนนี้ว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าเพราะตอนเช้าเราประมาณ แปดโมงเก้าโมงเราก็เก็บเบ็ดเตรียมตัวไปอีกอ่างแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคืนนี้ว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่าไปเบส มาเลยเบส ปลาตะเพียนไซส์ครึ่งโล <laughs> โอเค กลางคืนนี่แหละดีที่สุด
ครับฝากไว้ด้วยครับกับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก ปลาอะไรนี่
นนจันทร์
ปลานวลจันทร์
อ่าโอเค
มาอีกแล้วครับอีกตัวนะ ฝากไว้ด้วยครับกับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก นวลจันทร์ เห็นไหม
เบส ปลาตัวที่เท่าไหร่แล้วเบส
ตัวที่เท่าไหร่เลย
จำไม่ได้แล้วใช่ไหมหลายตัวแล้วห้าหกตัวแล้วใช่ไหม
อ่า
โอเคโอเคเดี๋ยวจะได้รับชมตัวต่อไปเลย
โอเค
นี่นะครับมาเลยสองตัวดึงกันวุ่นวายแล้วครับกินสามได้สองไปล้ำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอกแจ่มเลยท่านผู้ชมไป นี่นี่นี่กำลังดึงดึงเลยกำลังดึงเลยปลาอยู่ในน้ำอยู่เลย นี่คนดึงเรา <laughs> ดึงดึงไว้ ดึงดึง
มาแล้วมาแล้ว
ดึงดึงดึงขึ้นมา
เจ้าเจ้าดึงขึ้นมา
ดึง ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
มันหนักอ่ะ
มันหนักเออสู้สู้มัน
แม่ช่วยหนูด้วย
สู้สู้เลยลูก
อุ้ย
เร็ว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  สู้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อยแขนอ่ะ
ไม่แขน
เร็ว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 
เอาเอาสู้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 
สู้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 ลูก
ไหว
เออปัด
ไอเบส
ตัวเก่ายังไม่ทันลงกระชังเลย
ตัวเก่ายังไม่ลงกระชังเลยไง
เดี๋ยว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 เจ๊กูก่อนแป๊บนึง
อ่า
โอ้โห
ได้ตัวใหม่แล้ว
ได้ตัวใหม่แล้ว
อ่า
เป็นไงใช้เหยื่ออะไรนะมึงอะ
ลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก
โอ้ โอเคสวัสดียามเช้าครับผม อันนี้ก็เป็นเวลาเช้าวันที่สองของพวกเราแล้วเราก็จะเตรียมตัว เก็บเป็ด เก็บทุกอย่างเมื่อคืนเป็นไงเบสนอนตีอะไรตีหนึ่ง ปลาดึงอุตลุดเลย วุ่นวายไปหมดเลยปลาตะเพียนปลา อะไรนะปลานวลจันทร์สายแหวนนี่โอ้โห เหนื่อยเลยเมื่อคืนเมื่อคืนกูนอนตั้งแต่เที่ยงคืนไม่ไหวโอ้โหปลากินจัดเลยท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวทริปนี้ ก็ เราไปดูปลากัน ว่าผลประกอบการเราเป็นยังไง ว่าจะได้ปลาเยอะปลาน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไป โอ้เป็นไงอาจารย์เจ้าเมื่อคืนดึงปลาสนุกไหม
สนุก
สนุกนี่ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่มากเลยนะโอ้โหนี่เบสเบสตายอยู่ในถังอีกโอ้โหไม่ได้นับเลยว่ากี่ตัว แจ่มเลยแบทท้อถือว่าเยี่ยมยืนหนึ่งเรื่องธรรมชาติเรื่องปลายืนหนึ่งแล้ว ในใจเราเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเก็บเบ็ดให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกันอีกอ่างหนึ่ง ก็เป็นอ่างของไผ่แล้วเอ้ยไม่ใช่ของไผ่อะไรนะของไผ่ของไข่อ่างของไข่นะครับผม ก็จะไปตกปลากายกัน วันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเก็บของเก็บอะไรผลงานก็โอ้โหป่านนจันทร์ จะบอกว่าเหยื่อเราเป็นไงเบส เหยื่อดีมีใช้ไว้ครึ่งใช่ไหม <laughs> โอเคครับผม ไป เก็บของไอ้เบสไปเก็บของไปไป ครับผมอันนี้เราก็มาถึงกันที่อ่างเก็บน้ำ คลองไคแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวตีบงตีเบ็ดกันก่อน นี่ก็เราเดินทางมาจากอ่างแม่ท้อกันแต่ว่าเราหยุดกลับบ้านแป๊บหนึ่ง เพื่อเตรียมชาร์จบงชาร์จแบต ก็นี่จะเย็นละเดี๋ยวเราไปตีปลากายกันเราว่าวันนี้ดูว่าเราจะได้ปลากายกี่ตัวกันนะครับผมโอเคครับผม เป็นไงลูก เอาเดินเดินลงไปเลย เพชรเดินลงไป <laughs> เป็นไงโดนนัดดึง
อุ้ยโดนาได้ปลาตัวนั้น
เก่งยังเลยลูกพ่อเป็นไงโดนัทดึงเองด้วย มา <laughs> แจมแจมแจม โดนัทมันเก่ง
โดนาได้ปลาตัวนั้น
โดนัทมันได้ได้ปลาตัวนี้ได้ไงเนี่ย โดนัทอยากอยู่ใกล้
โดนาได้ปลาตัวนี้
จ้าจ้าโอ้เก่งมากเลยลูก แน่นเป๊กเลยเฮียนนท์ โดนัทไม่ลงไปลูก
ไม่ลงไป มาดู
เบสเบสอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
อย่าเพิ่งไป
เบสอย่าเพิ่งเข้าไปแป๊บนึง
ไม่อย่าเพิ่งไป
โดนัทถอยมา
นัด
อย่าอย่า
โดนัทโดนัทอย่าเพิ่งเข้าไป
ไปดึงไปดึง
โดนัทใหญ่นี่เบส
อย่าจับอย่าจับ
เบสถอยถอยถอยเข้ามา ถอยมาถอยมาก่อน
อ้าวมันดีดใส่นะดู
ถอยมาถอยมาถอยมา เบสเอาเอากระถางลงน้ำกระถางลงน้ำ เบสจุ่มกระถางลงอีกนิดนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ไม่เห็นตัวปลาโดนัทจ้า
นัดระวังต่อนะ
มันจะมาหาไม่ใช่มันจะมาหา
จะมาหานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ระวังไอ้โด
โยอย่าพึ่งโย
เอา
ดูระวังจะดังรอยดูนะ
ป๊อกโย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 มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งตัวแล้ว
อ่ะดึง อ่ะดึงไปจับตรงนี้ นี่จับตรงนี้
เบ็ดตัวเบ็ดมึงตัวเบ็ด
เฮ้ย
ระวังเบ็ดนะจะรอเอา
ดึง
โอนะก็ได้เหมือนกันอ่ะ
โว้ยสุดยอดเลย แจ่มเลยครับท่านผู้ชม ใหญ่กว่าเดิมกลางวันใหญ่กว่าเดิมเลยเพชร
ใหญ่เนี่ย
แม่เมื่อคืนเป็นไงเบสปลากิน ตอนกลางคืนดึงติดต่อบ้างอะไรบ้างเนาะปลากายก็แต่ว่าตอนเช้าได้มี ช็อตให้ท่านผู้ชมดูว่าลูกชายผมดึงได้หนึ่งตัวผมดึงได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็ติดต่ออะไรเยอะแล้วเบสที่สำคัญเบสดึงปลาอะไรนะ
นวลจันทร์
ปลาหนึ่งจันหนึ่งตัวครับหลำบ่มกับช้างแตกก็แดกตลอดทุกอ่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันที่อ่างเก็บน้ำพงตะเข้กันต่อเลยนะครับผมโอเคครับผมไป โอเคนะครับผมอันนี้เราก็มาถึงกันที่อ่างเก็บน้ำพงตะเข้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ แปดโมงแล้วเดี๋ยวป๊อกกำลังเดินทางมา เดี๋ยวเราวันนี้เราลองมาตกปลานะครับว่าเราจะได้ปลานิลแค่ไหนนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปตกปลากันเลย ปลาอะไรเบสปลาอะไร
นิน
ปลานิลเนี้ย นินจามาอีกแล้ว อีสวยงามเลย
เออ
แจ่มๆเลยแจ่มๆเลยโอเค อืมอืม เซียนเบสกูโอ้โห แม่เบส ดูดิปลานิลปลานิลใสสวยนะอ่าป๊อกไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
มองก่อนตรงนี้
ตัวนี้ <laughs> โอเค
ใหญ่ขึ้น
ฝากผลงานหน่อยเบส
นี่ตัวแค่นี้เอาฝากผลงานหน่อย
ด้วยครับกับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับแต่ไก่หมักเมียบอกเต็มปากเลย
ไงป๊อกเป็นไง
อือตัวแรกของประเทศไทยครับ
ตัวแรกของประเทศไทยอะมึงมาช้า
หมัวจะไปไล่งัวเพื่อน
เออ ไหนไหนดูปลาดิฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานด้วยครับกับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกเรือป๊อกกระแดกนะจ๊ะ
ไหนลอกลิขสิทธิ์ ฮะ ไหนไหนลอกลิขสิทธิ์
สั่งเด้อ จัดไปเลยสั่งมันมันจะมี
ปลานิลไซส์มินิสวยๆ ตัวแรกของวันนี้ครับของผม ได้
เป็นไงเพื่อน
ข้างต่อครับ
ข้างต่อเลยนะ
ข้างต่อมาแล้วครับข้างต่อ หันกระดกเลยเพื่อน
หันกระดกเลยนะ
ใช่ครับ
ไหนเนี่ยไหนเนี่ยเป็นไงดูตัวปลาหน่อย
กับลำบ่มช่างแตกแดกไม่ได้ของเราครับ อืมยอด
ป๊อก ไอ้ป๊อกปลาเป็นอะไรไม่กินวะเพื่อน
อ๋อปลาใหญ่มันชอบกินปลาเล็กไง
อ๋อ
ปลาเล็กมันก็เลยกลัวปลาใหญ่
อ๋อแล้วมึงกลัวเมียไหม
เฮ้ยตัวหน่อยเดียวกลัวทำไม
อันนี้ไอ้สัตว์
กูก็เหมือนปลาใหญ่เลย
<laughs> กินปลาน้อยเหรอ
กินปลาน้อย
ไอ้บ๊อก
โอเค กูจะเอาปลา
ปลาอะไร
ปลาบ้าวะ
ปลาบ้า ไงป๊อกเหยื่ออะไร
อ๋อลำบ่มกระชังแตกแดกไปเลิก
ใส่ใส่ไข่
ใส่ไข่สอง
แล้วเมียจะด่าไหม
โอ้เหี้ยกูใส่ไปหมดแล้วอะไข่อะ
ไม่เหลือแล้วแล้วชะอมมึงจะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ชะอมมึงไว้ทำอะไร
ไม่ผัดไงเพื่อนไข่หมดแล้วอะ
ไข่หมดแล้วไง
กินมาพริกสิเพื่อน
โอเค อะไรป๊อก
เฮียปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
ปื๊ดๆเลยเขาโข
ด้วยเออ
เฮ้ยชีวิตมึงนะ
นี่คอยดู
คอยดูทำอะไร
กูอยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำอีกแล้วเรามึงกับปลาหมายแตกไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ยลงน้ำยิงปลาขึ้น
เออลงไปกวนปลา
มาแล้วครับ
<laughs> เป็นไงตากล้องวิ่งเลยเลยเบ็ดมาเอาปลาหรือว่าไง
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ดูคันกง
ดูอะไรดูอะไร
ปลาปลาเพิด
ไหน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 
หนัก คันกงเลย
ตัวใหญ่แค่ไหน
โอ้โหดูเขาดูโคตรใหญ่อะ
โอ้โห
ดูดูดูน้ำน้ำน้ำเป็นคิวเลย
นี่มันลูกปลานี่มันลูกปลา ไอ้ป๊อกนี่มันลูกปลาไอ้ห่า มึงปล่อยมันเลยนะ
ครับ วัด เห็นไหม ปูอัด ปูอัด เอ้ยนนท์ไทย
โอ้โหวาซาบิเป็นเตียวเลยกู
อันนี้หน่อยเดียว
โอ้
มึงไม่เคยกินมึงลองกิน ใส่หมดเลยหมดเลย เอาหมดเลยบุ๊บคำเดียว เออเก่งอ่ะอืม เป็นไง เป็นไรตั้ม ตั้มเป็นไร ไอ้ยกินน้ำนี่ ไอ้กินน้ำนี่เป็นไร วาซาบิครับ เป็นไงตั้มเป็นไร ตั้มเป็นไร อร่อยไง เผ็ดไหม
อืม
เผ็ดไหม
เผ็ดจี๊ดเลย
รสชาติไงครับคุณชายตั้ม
มันเผ็ด
มันเผ็ด
อืม ขึ้นเลยกู
ไอ้ตั้มขึ้นเลย
เพชรทำอะไรอะ
โอ้ยทาคนหลับ
ทาคนหลับไง
นะ
นะหลับหลับอยู่ไงนั่นนะนั่นนะ เออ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 
เขาจะรู้ตัว
เขาจะรู้ตัวไง โอ้ยไอ้เบสปลาอะไรเนี่ย ปะโถ กินสักคันดู แหมมะม่วงมะม่วงขาปากเลยนะมึงอ่ะ โหปลานิลสายสวยเลยเบสเอ้าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ฝากไปด้วยครับกับลำบงกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก
โอ้ยสวยงาม
อ๋อหนูถ่ายอยู่เหรอ
หนูถ่ายอยู่
สวิงไม่เอามาเลย
ไอ้เบส
งงว่ะ
นี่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 แบบแบบคันเนี่ยเคยเห็นไหม เอออย่าเพิ่งใกล้มาพี่ใจเย็น
สวิงไม่เอามา
เบสเบสขึ้นมาถ่ายคลิปกูก่อน
ฮะ
ขึ้นมาถ่ายคลิปกูก่อน
ถอยก่อน
เบส เบสขึ้นมาถ่ายคลิป
เขาถ่ายอยู่
ไม่ใช่มันจะได้เห็นใกล้ๆไง มาเนี่ยเอ้า มึงเชื่อกูมาถ่ายคลิปกูก่อน เบส บอกมาถ่ายคลิปก่อน
รีบร้อนทำไม
ไอ้เชี่ยมันไม่มีช็อตอย่างนี้
น่ะ
เออมึงให้เชื่อกู
อืม
อย่าใกล้มันนะ
เดี๋ยวคอยดูเด็กจะโม้ไปเจ็ดวันเจ็ดคืน เจอได้เลยนะ
อืมเบสเบสมึงดูมึงดูท่า ขึ้นมา นี่ ไม่เอาไม่ให้ลงน้ำ อืม
ชยาขึ้นมาดีๆ
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เจ้าลืมว่าเจ้าอยู่ที่
เบสไปเอาปลาขึ้น ไปเอาปลาขึ้นดิ
ของขึ้นเป็น
ขาดขาดพอดี
แน่
ขาดพอดีเลย นี่นะครับท่านผู้ชม สวยงามเลย เหยื่อลำบ่มกระชังแตกแดกตลอดนะครับผมไส้ไก่หมักเมียบอกฝากไว้ด้วยไป
ไม่อยู่ด้วย
อยู่ไหม อ่อนเนี่ยอ่อน
แหม
อ่อนเพราะช้าไป
ก็รอ ก็รอให้มัน
ไม่ไม่มีช็อตให้เขาดูกัน
ได้ภาพแต่ไม่ได้ปลา
ได้ภาพไม่ได้ปลาเป็นไร เออ เดี๋ยวก็ตีใหม่ได้เป็นไรปลาเอาเมื่อไหร่ก็เอาได้ ถ่ายคลิปก่อนดิ โอ้โห ไหนๆบอกรอก็จะตั้งกล้องจนป๋าหลุดไปแล้วอะ
วางเลย
เมื่อกี้กินสามคันรวดเลย
นี่เสร็จ ไปนู่นนู่นเสร็จมานี่
ไว้บนเต็นท์
บล็อกบล็อกบล็อกเฮ้ย
เม็ดคลิม
ดัก น้ำตื้นตรงนั้นตรงนั้นอะ
หลอกไปหลอกมาตอนกลางคืนนอนระแวงนะเนี่ย
กลางคืนนอนเนี่ย
กอไง ลุกขึ้นมาหมุนเดียว
ไม่มันมันระแวงไงหลอกกันไป
หมุนกันได้ไง
เดี๋ยวหลอกกันเดี๋ยวหลอกกัน
เอาเอาเอาสองคันช่วยหน่อยช่วยไอ้เบสไอ้เบสดึงสองคันเอาช่วยคนนึงเร็วเร็ว
ฝาหลุดแล้ว
โอ้โหใจคอใจคอได้เบสดึงสองคันไม่มีใครช่วยเลยมาช่วยก่อน เออ
ใครเห็นใครก็ไม่ช่วย
ใครเห็นก็ไม่ช่วยโอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชมใจร้ายจริงเลยอ่ะพวกมึงอ่ะ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
อยู่ไหม
อยู่เหรอ
อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อยู่ในใจเสมอเฮ้ยพันกันมาเปล่า
ไม่ทัน
มาเร็ว
เอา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 ใจเย็นๆกันหน่อยแยกก่อนเอาเบสสวยงาม
โอ้มันหลุด
ไม่อยู่ครับ
ปลา
ไม่อยู่
หลุดไปแล้วครับ
คู่อ่ะ
ปลาคู่โอ้โหเบสแม่งแน่นอนว่า
กันนี่
ดึงทีเดียวสองตัวใช่ไหมเบส
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับกับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก
แดกสองคันคู่
นี่ไม่เป็นไรกูได้ปลาถุงมาเนี่ยนะ
เหี้ย
ปลาปลาดีเนี่ย
นี่นะครับมาอีกแล้วเบสดึงแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยท่านผู้ชมดูเปียกไปหมดเลยไปเอาปลาจะหลุด เฮ้ยเหยื่อ
ที่ติดนะ
ที่ติดหน้าเลย
แหม
เหยื่อลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกทำงานตลอดนะครับกับไส้ไก่เมียบอกเดี๋ยวตัวต่อไปต้องเจอ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเวลาจบทริปแล้ว
เอาไหม
นี่ครับเวลาจบทริปของพวกเรานะครับกับทริปสามอ่างนะครับไปกันที่แม่ท้อ
เพราะ
แล้วก็อะไรได้เบส
ของใคร
ของไข่แล้วก็
คงตะเข้
พงตะเข้นะครับทริปแต่ละทริปเราก็สำเร็จทุกอ่างนะครับผมทริปนี้ปลานิลอาจจะได้น้อยไปหน่อยแต่ว่าเราได้สัตว์ใหญ่นะครับก็เป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาอะไรพวกนี้แล้วก็
โอเค
นนจันทร์ไก่ยี่สกนะครับ ก็ถ้าทริปนี้ใครชอบก็ ไอ้งามไส้ปลาหน้าไอ้เหี้ย
เหี้ย
หัวจะแตกไอ้เหี้ย ทริปเอาวางวางวางก่อนวางก่อนน้องหนักเลยห่า
มา โอ้ดูดูดูประตู
ก็ทริปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับกับทีมงานนนกระชังแตกแดกไม่เลิกครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เหยื่อเราผลิตภัณฑ์เหยื่อเรา
ลำบงทางแดกแดกไม่เลิกกับไส้ไก่หมักเมียบอก
อ่าเราจะใครอยากได้สั่งซื้อยังไงเพื่อน
อ่าไอ้กดไอ้ไว้ใต้ไอ้
คอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปของพวกเราเลยนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ
นี่หัวจะแตกแล้วเนี่ยเพื่อนหัวจะแตกเนี่ย
ดูดูไอ้ตอนนี้ดูผลิตภัณฑ์ของเราว่าจะได้ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับ
โอ้ยโอ้ยปล่อยเต็มเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับผมบ๊ายบาย
น้านนท์เอา